ไม่จะพูด
ครับ
พูดอะไรบ้าง
ก็ชี้แจงเป็นข้อๆกันเลยไหมครับเนาะ ก็ เกริ่นนิดนึงแล้วกันคือเริ่มต้นเรื่องมาเนี่ยคือจริงๆแล้วงานเนี้ยเป็นงานที่พี่กุ้งแจ้งแม็กมาเมื่อประมาณเมื่อ2เดือนกว่า3เดือนแล้วครับก็มาบอกว่าแม็กแบบแม็กมาช่วยหน่อยสิ ซึ่งแม็กเองกับฝ้ายคือได้ยินปุ๊บก็คือเรายินดีเลยยินดีไปช่วยเลยแล้วพี่กุ้งบอกว่าแต่ว่าพี่กุ้งเนี่ยไม่ได้มีงบให้นะไม่ได้มีค่าอะไรเราก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยพี่กุ้งไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องพวกนี้เราไม่ได้แคร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยเรายินดีไปช่วย ก็คือหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆเพราะว่าเราคือสาเหตุที่เราช่วยอะไรพี่กุ้งเนี่ยเราก็ช่วยมาตลอดอยู่แล้วเพราะว่า เรารักเขาอะรู้สึกว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ หลังจากที่ใกล้งาน ได้วันงานจริงๆเนี่ยประมาณ1อาทิตย์หนึ่งเนี่ย ปกติแล้วบริษัทแม็กคือแม็กอยู่ภายใต้สัญญาของ True อยู่ครับก็คือเป็นบริษัทมันจะออกตารางงานของศิลปินขึ้นมา ก็จะขึ้นว่าแม็กไปทำอะไรศิลปินคนนู้นคนนี้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบรรทัดที่ขึ้นว่าแม็กไปเดินแบบ Japan Expo แล้ววงเล็บว่าน้องแจ้งว่าเป็นงานช่วยพี่กุ้งคูนิต้า แล้วก็วันถัดไปเนี่ยดันเป็นชื่อของศิลปินคนอื่นแล้วก็มีเขียนเหมือนกันว่างานจ้าง เดินแบบ Fashion Expo แล้วก็งงว่าอ้าวเฮ้ย งานนี้แบบ คนอื่นเขาไม่ได้เข้าไปกันเขาไม่ได้ไปช่วยกันหรอหรืออะไรเงี้ยแม็กก็เลยเหมือนกับว่า ถามกับพี่ที่บริษัท เขาก็บอกว่าอ้าวแล้วแม็กคุยยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วศิลปินคนอื่นที่ไปเนี่ยคือเขาก็เป็นงานจ้างนะ ซึ่งจริงๆแล้วคือประเด็นสำหรับแม็กเนี่ย แม็กไม่ได้อยากได้เงินพี่แม็กรู้สึกว่า งานพี่เรายินดีช่วยอยู่แล้วครับแต่ทีเนี้ยคือเรามารู้ว่าอ้าวทำไมแบบว่ามันมีความที่อ้าวไม่ตรงไปตรงมาทำไมไม่บอกเราตรงๆอะไรอย่างนี้เราก็ความรู้สึกแรกคือเสียความรู้สึกครับแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ายังไงเราก็ต้องไป แต่ว่าทีเนี้ยไปมาคือเนื่องจากว่าพอแม็กคุยกับบริษัทปุ๊บบริษัทก็ย้อนกลับมาถามแม็กว่า แม็กสนิทกับพี่กุ้งขนาดเนี้ย ทำไมถึงแบบว่าแม็กไม่ได้ค่าจ้างหรือค่าน้ำมันอะไรหน่อยเลยเหรอ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทเนี่ยเขามี policy ว่าถ้าเกิดว่างานประเภทลายประมาณนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นกึ่งแบรนด์เป็นแบรนด์เสื้อผ้าแบรนด์สินค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองว่ายังไงเนี่ยถ้าตามกฎระเบียบของบริษัทเนี่ยศิลปินต้องได้ด้วยเขาเลยมองอาจจะมองได้ว่าแม็กเนี่ยเหมือนกับว่า ไปรับงานเองหรือเปล่าแล้วแจ้งว่าเหมือนไม่ได้เงินอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งในทางแม็กเองเนี่ยแม็กก็เลยต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจกับบริษัทด้วยก็เลยแบบว่าเลยต้องขอถอนตัวทีนี้พอตอนขอถอนตัวเนี่ยเราก็ลำบากใจมากเพราะว่าต้องไปบอกพี่กุ้งเขาเป็นพี่เราอะไรเงี้ยครับแต่คือเราก็ต้องบอกเขาตรงๆคือบอกอย่างสุภาพนี่แหละครับบอกในเชิงปรึกษาแต่ทีนี้คือพี่กุ้งก็ตอบรับกลับมาว่าโอเคงั้นเอาที่แม็กสบายใจเถอะ ครับผมแล้วก็
เรามีการสื่อสารยังไงถึงกลายเป็นว่าเป็นหนังคนละม้วนกันขนาดนี้นะคะ
สื่อสารกันคนละมุม
ผมก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลยจริงๆครับผม
แล้วตอนที่ไปบอกที่เขามีท่าทียังไงบ้างคะหรือว่าปกติ
ก็จริงๆแล้วผมว่า ในมุมที่พี่น้องคุยกันแล้วคือน้องไม่ไปเนี่ย เราบอกตรงๆเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นพี่น้องเราก็หวังว่าเราจะคุยดีๆแล้วแบบว่าเขาน่าจะเข้าใจถ้าเกิดว่าจะเคืองหรือว่าน้อยใจหรืองอนอะไรเงี้ยแม็กพอเข้าใจได้ ครับผม
ไม่มีข่าวเหมือนกับเราเบี้ยวกลางอากาศแล้วก็มีปัญหาเรื่องค่าตัว
พอมีกระแสข่าวตอน
อ๋อไม่เบี้ยวกลางอากาศแน่นอนครับเพราะว่าแม็กเนี่ยคือแม็กเข้าใจคนทำงานนะพี่คือเขาถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราต้องแจ้งเขาล่วงหน้าเพราะว่าเขาต้องไปหาคนมาทำงานต่อ อะไรเงี้ยหรือว่าเรื่องไม่พอใจค่าตัวเนี่ยไม่ใช่แน่นอนเพราะว่านี่ไม่เพราะงานของแม็กไม่มีค่าตัวครับแม็กไม่เอาค่าตัว
ของเรากับพี่เขาก็คือตัดขาดแยกเลย
ก็จริงๆแล้วมันก็ที่พี่เขาพูดออกมาก็คือเขาชัดเจนในทางของพี่เขาครับก็คงไม่สามารถฝืนใจเขาได้
เกิดเรื่องไม่ได้ติดต่อกลับ
ไม่มีแล้วเรา
ได้ไง
ได้คุยกันหรือยังคะ
อ๋อไม่ได้คุยเลยครับเห็นแต่ในข่าวครับผม
ตอนที่โทรไปแจ้งยกเลิกนี่ให้เหตุผลพี่กุ้งเขาว่าไง
ก็เหตุผลนี้แหละครับที่บอกว่ามีปัญหาแม็กมีปัญหากับทางบริษัทนะเพราะว่าบริษัทแบบว่ารู้สึกว่า คือบริษัทเอาไว้ใจแม็กแต่ทีเนี้ยคือว่าเขาก็บางทีแล้วงานประเภทนี้มันก็ต้องถามกลับมาบ้างว่า เอ๊ะแม็กจะไม่ได้อะไรกลับมาบ้างเลยเหรอจริงๆแล้วมันเป็นงานที่ควรจะได้บ้างนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อันนี้เราโทรไปหรือว่าเราพิมพ์ไลน์แชทไลน์
ไม่ถึงว่าที่คุยกับบริษัทเหรอครับ
กับพี่กุ้งค่ะ
โทร คุยไลน์ครับผมคุยไลน์
หลังจากเกิดข่าวเราพยายามที่จะเคลียร์ไหมว่าอะไรมันเป็นอะไรอย่าง
พยายามโทรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้โทรเลยเพราะว่าทีแรกเราตั้งใจว่าเราเป็นพี่เป็นน้องกันน่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่งอนกันหรืออะไรมีพี่กุ้งงอนบ้างแม่งอนบ้างหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าเรามองว่าสุดท้ายแล้วพี่น้องกันน่ะคือหลังจากจบงานเนี่ยถ้าเราเข้าไปหาหรือเข้าไปคุยเนี่ยมันก็น่าจะพอคุยกันได้เราไม่คิดว่ามันจะมาถึงขั้นนี้พี่เขาจะแบบว่าทำขนาดนี้อะไรเงี้ยครับผม
เพราะว่าตอนนี้พี่กุ้งตัดขาดไปเลยแล้วแม็กว่ายังไงบ้างคะหลังจากที่
ครับผม ก็อย่างที่ว่าครับคงไม่สามารถฝืนใจเขาได้ครับผม
ปุยฝ้ายบอกว่าพี่แม็กเครียดมาก
ก็ทีแรกเสียความรู้สึกมากครับผมรู้สึกผิดหวังมากแต่ก็คือมันเหมือนเป็นบทเรียนให้แม็กเนี่ยครับก็คือเราก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะประมาณไหนนะ เราควรจะ คืองานบางงานเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเหมือนผ่านทางบริษัทอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า อย่าคิดว่าบางทีแล้วเราแบบว่าเป็นคนสนิทใกล้ชิดกันมากแล้วแบบว่าเอาเราง่ายเราเข้าไปคุยแทนให้บริษัทแล้วเกิดปัญหาย้อนหลังอย่างนี้ครับผม
อะไรอย่างนี้
อย่างนี้เรากลัว
แม็กหมดสัญญากับกูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ยังไม่หมดครับผมยังไม่หมดเลย
อย่างนี้เรากลัวว่าจะกระทบกับงานอื่นๆแบบงานเดินแบบอื่นๆไหม
จะร่วมงานกันได้ไหม
ผมเชื่อว่าไม่น่ากระทบนะครับแล้วก็หลักๆจริงๆแล้วเนี่ยคือแม็กถ่ายละครแล้วก็ร้องเพลงตามงานนี้แม็กคือแม็กว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเกิดงานละครแม็กก็เต็มที่อ่ะแม็กว่าผู้จัดที่เขาก็น่าจะรู้จักแม็กดีครับเริ่มจากเล่นแขกเล่นไม่ดีแต่เราก็เต็มที่จนทุกวันนี้เราว่าเราก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นก็
โพสต์ลงไอจีเหมือนกับว่าคนก็บอกเออฝ้ายเข้าข้างพี่แม็กอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจริงๆแล้วฝ้ายเนี่ย แน่นอนคือเขาต้องอยู่ข้างเราเวลาที่เราอ่อนแอแต่ว่าทุกสิ่งที่ฝ้ายเขาพูดเนี่ยอยู่บนพื้นฐานความจริงครับผม
แม็กคะถามนิดนึงว่าภาพลักษณ์ของเราตอนนี้มันค่อนข้างจะลบไปแล้ว
ครับผม ลบไปแล้วเลยเหรอครับ
มีอะไรจะ
ครับก็จริงๆแล้วแม็กมีความจริงที่อยู่ตรงนี้ครับแล้วก็แม็กเชื่อว่า ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตายเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่แม็กทำอยู่แม็กอาจจะไม่ได้พูดมากแต่คือแม็กทำอยู่ครับเพราะฉะนั้นก็ ก็อยากให้ดูที่ผลงานและกันแม็กพยายามเต็มที่ไปขึ้นงานร้องแต่ละที่แม็กก็คือเต็มที่บ้าคลั่งอะไรเงี้ยครับผมเพราะอยากให้ทุกคนสนุกเพราะฉะนั้นก็เราไม่เคยแบบว่าจะไปผิดหรือเบี้ยวนัดใครอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคืออย่างงานที่ว่าเนี่ยแม็กแจ้งล่วงหน้า ประมาณอาทิตย์หนึ่งด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับผม
คือยังไงเราก็ยืนยัน
โอกาสที่จะร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งจะมีไหมคะ
ก็ คือเราไม่ได้มากำหนดตายตัวอะไรอย่างนี้หรอกนะครับแต่คือมันก็แล้วแต่โอกาสจริงคือสำหรับตัวแม็กเองเนี่ยแม็กไม่ได้มีอะไร ก็ร่วมงานได้มันอยู่ที่พี่เขามากกว่า
ทางเราไม่ได้โกรธไม่อะไรเลย
ไม่ครับผมคืออันนี้พูดกลางๆนะผมโชคดีมากคือก่อนอันเนี้ยผมไม่ได้ปฏิบัติธรรมแต่คือฝ้ายพาไปแล้วคือแบบว่า มันแยกส่วนได้ครับคือถ้าเกิดเรามัวแต่คิดมากเราถ่ายละครไม่ได้แน่ๆแล้วคือโชคดีที่แบบว่าได้ลองทำอะไรอย่างนี้บ้างมันเลยรู้ว่าโอเคนี่คือความทุกข์นะแยกไว้ก่อนแล้วคือถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยผ่านมา
แม็กอยากพูดอะไรกับพี่กุ้งบ้าง
ก็ถ้าอยากจะพูดเนี่ย ขอบคุณแล้วกันขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาอย่างเงี้ยครับคือเรื่องดีๆมันก็มีครับผมเรื่องราวดีๆที่มันเคยมีให้กันมันดีเพราะฉะนั้นคือแม็กไม่จำเป็นที่ว่าแม็กต้องไปแบบว่าโกรธแค้นหรือว่า คิดอะไรที่มันลบๆอะไรเงี้ยครับผม
เราไม่เสียดายความสัมพันธ์ที่ผ่านมาต้องมาจบ
แต่
เสียดาย
เรื่องนี้
อยู่แล้วครับผมไม่คิดทีแรกเราก็งงว่าเฮ้ย มันไม่น่าจะมาขนาดนี้นะเนี่ยอะไรเงี้ยในฐานะที่พี่น้องคุยกันอะไรเงี้ยครับผม
ก็คือตอนนี้แม็กยังไงก็ยังมองพี่สาวเหมือนเดิม
ก็มองเป็นพี่คนหนึ่งที่เราเคารพรักครับผม
แต่ว่าเราก็ยืนยันว่าจะไม่เข้าไปคุยไม่โทรไม่อะไรอย่างนี้
แม็กคิดว่าแม็กขออยู่กลางๆดีกว่าครับผมอยู่ทางตัวกลางๆดีกว่า
ปล่อยเป็นอย่างนี้
แต่ในส่วนของเขาเองเขาเป็นผู้ใหญ่เราเป็นเด็กเนี่ยเขาอาจ
เราน่าจะ
ครับผม
จะรอให้เราไปขอโทษ
เข้าหาไหมเนาะ
คือในฐานะที่เราเป็นเด็กเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสร่วมงานคือแม็กให้เกียรติแล้วก็เต็มที่กับเขาอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นนั่นคือส่วนที่แม็กจะสามารถแสดงออกและตอบแทนเขาได้ครับผม
แต่ในความที่เราสนิทแล้วก็รักกันมานานอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่มีที่จะเข้าไปหาหรือว่าไป
ใช่ คือ
พูดคุยให้มัน
โอเคคือถ้ามีโอกาสได้เจอได้อะไรเงี้ยมันก็คงได้พูดคุยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือ แม็กไม่ได้หมายว่าแบบโอ้โหเราต้องแบบแสดงออกแบบว่าในทางแบบว่าก้าวร้าวอะไรเงี้ยนะคือมันไม่ใช่เราอยู่แล้วด้วยครับผมคือคุยกันดีๆได้ผมเชื่อนะ
ทางผู้ใหญ่ทางทรูมีการมาเคลียร์หรือว่ามาบอกไหม
ผู้ใหญ่ทางทรูเหรอครับจริงๆแล้วก็มีทางพี่ PR เขาก็เป็นห่วงเราแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือแม็กทำงานกับทรูมา5 ปีครับเขาก็รู้ว่าแม็กเป็นคนประมาณไหนยังไงเพราะฉะนั้นก็คือเขาเชื่ออยู่แล้วว่าแม็กคงไม่แบบว่าก้าวร้าวกลับไปใส่พี่กุ้งอะไรเงี้ยครับผม